เดี๋ยวมันตีเลย
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ได้ครับ จุดแก้ก่อนตัว
มื้อนี้ มื้อนี้
ไปตลาดครับนี่
สิมาหาผู้ใหญ่บ้านไปตลาด ไปตลาดได้ครับ
ที่ดีครับ
เจดี ผมมาได้ซื้อของ
จะทำเพลงมาบ่ครับ
ไปสำเพ็งมาครับ
ผมต้องจุดแก๊สก่อนเลยเอ้าลืมปิด
จุดแก๊สไปก่อนบ่
มีปืนครับ
จุดแก๊สไว้แล้วก็ไปตลาด
ไปตลาด
ซื้อเนื้อมาซอยจุ
ครับ จุดนี้มาเลยไฟไหม้รถเลย เอาพอดีเลย เอาฟังบ่ให้
ไปไปตลาดบ่ครับบัดนี้
มีหมองว่างของบ่
เยอะแยะครับ
ไหนไปตลาด เอารถขึ้นโลกเนี่ย
ของเขาอยู่ข้างหน้า
บอยมันว่างไกลเอา
ว่างไปรถ
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เดินทางครับ
ฮะ
เดินทางไปตลาดบัดนี้
ไป
ไปครับพ่ออยู่ตลาด
จะบอกทะเบียนรถได้ไหมล่ะ
เอาครับพ่อตลาดแล้วครับ
ครับ
โอ้ยอาย
ไปใช้ก่อนครับไปซื้อใช้ก่อนมาเนี่ย
ตลาดเจดี ซื้อไก่ก่อนมา
พยาบาลพาพยาบาลมาตลาด
เร็วเร็วฮะ ตลาดใหญ่ครับ
สายอะไรมันวะ
สายแล้วเดี๋ยวบอกท่านขายเจ็ดโมงขายแล้ว
ไปครับซื้อไก่
มาหลังไก่บ้าง
โอ้ของหลายขนาดพยาบาล
ครับ
ของคือหลายเลย
ช่วยไก่โอ้ไม่สบายเลย
ซื้อดีบ่
ซื้อนี่ครับ เอา เออน้ำส่งมา ครับแถว
พาพยาบาลมาซื้อไก่
ไม่ รถไอ้นั่น รถเลื่อนลงเอาเรือถุงเดียว เอาเรือพันเดียวเลย ไปร้านนี่ร้านหมูทั้งทางเดี๋ยวผมนำ มา จะรอเบิ่งเนื้อ
ไปร้านได้ต่อครับไปเลย
เนื้อหน้าเนื้อเห็นไหม ซอยจั่ว
ไปนี่บ่โอ้เนื้อ
นี่ไง
ซื้อปะ
นี่ไหนซื้อไก่ก่อนเออแม่
เดี๋ยวจะกลับมาซื้อ ซื้อไปจักไร
ซอยจั่วบ้าง
ซื้อไปจักไร
ฮะ
เดี๋ยวจะกลับมาซื้อ
ซื้อทุนหน่อยเหรอ
โอ้พยาบาลก็ยางเร็วเลยยางน้ำบ่ทันบ่
เอาเรื่อยๆเลยว่าไม่ได้ไม่ได้หาโดน ตลาดใหญ่เลย
ตลาดใหญ่แล้วของหลายเนาะ
เนี่ยบางมีทุกอย่างเลย
ตลาดเจดีครับ
นะครับร้านผัก ห้าห้าห้า
มาซื้อน้ำผู้สาวนี่บ่
คนจำได้ครับเสื้อน้ำผู้สาวผู้สาวสามสาวเลย ห้าครึ่งขีดขีดเหมือนเดิมครับมาละสาม
ร้อยหนึ่ง
อะไร เอา อะไรถูกๆเอา
จัดไปครับ
ครับ
พาพยาบาลมา
ได้สองล้านครับซื้ออยู่สามล้านครับ
ซื้อผัก
ซื้อของหมดละสามล้าน
สามล้าน
เป็นแต่ได้กำไรบ่
ปาดโธ่ ลงทุนจักบาทแล้ว
เตรียมเอา
สี่ร้อยสิบสอง
ที่หนึ่งสอง เอ้า เราไม่บอกทะเบียนรถ
เป็นยังครับ
เรารถคันใหม่มานะ
อ๋อ
ทะเบียนรถ ไม่บอกทะเบียนมาจะบอกคน
สองหกสามเก้า
สองหกสามเก้านั่นนะหนูเนี่ย
สีขาวอ่ะ
สองหกสามเก้า
ตัวสี่ประตู
สีขาว
จอดติด
สองหกสามเก้า
สองหกสามเก้า
รถเยอะจัง
ยับ
สิบสองค่ะสิบสองบาท
คุณ สี่ร้อยสิบสอง ไอ้
ไปครับซื้อเส้นต่อ
มันใหญ่ไม่เท่าไหร่
ใช่
ดูผลไม้เห็นป่ะ
โอ้ผลไม้ก็หลายครับ
อันนี้โซนผลไม้ อันนี้โซนของ
หลายขนาดเลย
ของกินเลย
อันนี้ส่วนของกินครับ
เออดอกไม้เห็นป่ะดอกไม้ล่างมา
ไปซื้อเส้นมาเป็น
ซื้อเส้นครับ
พยาบาลย่างเร็วขนาดย่างน้ำก้นมาทันเลย
พยาบาลมันซื้อของเปล่า เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้ว เออก๋วยเตี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ นี่ไงร้านแม่อาจารย์เลย
ไหนอ๋อโอ้ร้านคือผมตัวนั้น
นี่ไง แม่
โอ้ยหันใหญ่กับผม
ไงไปสุดปุ่น เนี่ยอันนี้ร้านหุ้น
นักข่าวมาด้วยเหรอ
เออ
ตายแล้ว
มาทำข่าวครับวันนี้
เอามาทำข่าว
เนี่ยครับซื้อลูกชิ้น
ร้านประจำ
ร้านประจำ
ร้านประจำผู้ใหญ่บ้านครับ
แม่ค้าสวย
แม่ค้าสวย
แม่ค้าก็สวยใจดี
แม่ค้าสวยสวยหุ่นเพี้ยว ร้านเส้นครับมาห้องร้านเส้นนะครับ นะ
เส้นมีมีทุกเส้นเลยครับเนี่ย
นี่ทุกเส้นครับเส้นใหญ่เส้นน้อยเส้นบะหมี่หนูว่าบะหมี่มา สี่ห้าถุง เส้นใหญ่ต้องท่องด้วยอาจารย์เดี๋ยวมันลืม เล็ก เส้นหมี่อะไรลูก
อันนี้เส้นยังกันแบบนี้
อันนี้เส้นกรอบ
คือแปลกๆอ่ะ เส้นลาดนานมัน
ใช่เขาจะไปลวกน้ำใส่เนี่ย
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกอะไรเขาเราเขาเรียก
เต้าหู้
วุ้นเส้น เนี่ยตาเลย แอปเปิ้ลครับ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวก็มีแต่เช้ายัง เสียงอะไร
จักครับยังยัง
ทางนู้น อันนี้มีทุกอย่าง
เอายังครับอันนี้ผงชูรส
ชูรสครับ ไป
ผงนัว
วันนี้ขนมไม่เอาเลยหนู
ทำไมไม่เอาอ่ะ
ขนม คุณ เส้นมีห่อเดียว มาม่าก็เหลือ ขนม ลุงไปซื้อมาจากอะไร เขาก็เลยว่า อย่าเพิ่งซื้อขนมนะเขาสั่งมาเดี๋ยวเขาจะด่า น้ำตาลปี๊บครับ ตรงมนเอาครับแล้วนี่ไม่หู้อยู่ชั่วโมงครับ
บอก
จังสิพ่อหนูจัง ร้านนี้
น้ำตาลปี๊บบ่เนี่ย
ตาลปี๊บครับ
มันคือปุ่งถุงก็ปุ่งปุ่งสิ
เป็น กาดมั่ง
อ๋อ
น้ำตาลกรวด ขาละพี่หัวหน้าพริกพริก เราต้องหาเอาได้มาเสมอแล้วยังห่วงจะมาซื้อจะ จะมาเมื่อไรจะมาหาเวรเนี่ย
ให้บ้านยิบเอายิบเอาเลย
ยิบเอายิบเอาครับเพราะว่ามองประจำ
ให้ผมมาซื้อผมโมโหแล้ว
คนละอย่าง เส้นหมี่มาหนึ่งห่อเล็กมีครบ หนูมาเช็คดูครบไหมเนี่ยน้ำกระเทียม
น้ำกระเทียม
เต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้กี่ถุง
สองครับ
สองถุงนะ
ครบนะ มาม่าเหลืออยู่ไม่เอา
ลูกชิ้นได้ยัง
ได้มาแล้ว โอเค
โอเคคิดตังค์บัดเนี่ย
เช็คบิล
พยาบาลจ่ายอย่างเดียว
ได้ยัง ใครไปส่งแจ๊ดเหรอ
ยายไปส่งน้ำมัน
เพราะว่า ผม
เอารถอะไรมา
รถเพื่อน
ทะเบียน
ทะเบียนครับ
แปดสองหกสามเก้า
แปดสอง
สีขาว ไปร้านได้ต่อครับบัดเนี่ย
มีห้าตัวเลยบอก
เขาเอาทั้งหน้าด้วยเหรอ มันต้อง
สองหกสามเก้า
เออ
สองหกสามเก้าสุดท้ายสี่ตัว
ไอ ห้องน้ำ
ไปร้านไหนต่อ
ห้องน้ำ
เงี้ยวแล้ว
<laughs> ก็ไปกินอะไรอ่ะ สมเกาหลี
บอกกิน ไม่
ไม่กินอ่ะไม่ไปดูห้องน้ำอ่ะ
มันจะกลับไปนอนแล้ว
<laughs> เขาก็ไปรอรถเราไง กินก๋วยเตี๋ยวมันเลย
บอก
ซอยจูไหมเลย
แล้วอะไรมาเนี่ย
ครับนี่ร้านสุดท้ายเดี๋ยวรอ
อ๋อร้านสุดท้ายแล้ว
ร้านนี้เท่าไหร่
บอก
แล้วก็เดินไปรถแล้ว
ร้านสุดท้ายแล้ว
อ่าหัวหน้ากินยังมั้ง
บอก
เตี๋ยวเรือ
ร้านนี้สิเบิดหลายกว่าหมู่มัน
ก็ประมาณ ไม่ถึงพันก็เหลือหน่อยๆ <laughs> เนี่ย
ร้านซื้อประจำครับนี่
ซื้อประจำ
ซื้อมาจากปีแล้วพันนี่ปัจจุบัน
ยี่สิบปี
ฮะ
ยี่สิบสองปีนะ
ซื้อมายี่สิบกว่าปีแล้ว โอ้
เพิ่นมาขันซื้อสามสิบปีเพิ่นสิแถม ผู้สาวให้ผู้หนึ่งผมก็อดเอา
บอก
ย่ามไหนไปซื้อ เฮียเฮียบอกว่า
สามคนแย่งกันเอาเองนะ เอาคนเดียวนะผู้หญิงคนเดียว
เฮียบอกว่าถ้าใครอยู่ถึงสามสิบปีร้านผมเขาจะแถมเนี่ยให้เลือกเดี๋ยวจับสลาก
อ๋อ เฮียก็ใจดี
ผมก็เลยก็เลยไปไหนไม่ได้ ไม่ต้องเลือกหามีคนหนึ่งจะไปแล้วใช่ป่ะ
ไม่แจ๊ดไม่ต้องเลือกเลย เอาไปได้เลยไม่ต้องเลือก
อันนั้นไม่ต้องบอกเลยใช่ป่ะ
ไม่ต้องบอก
เอาหนูมีปืนไหมเนี่ย
สองหกสามเก้า
สองหกสามเก้า
สองสาม
มาแล้วด้วย
คนสวยที่สุดในร้านคอยดูดิ
ที่สุดไม่ถ่ายคนสวยที่สุด
อันนี้ยังไม่สวยนะนี่สองคนนี่
มา
เหรอ
ไว้เนี่ยเขาแย่งกันเอาอยู่นี่
บอก
ร้านนี้มีเนี่ยเนี่ยไหนอ่ะ สวยที่สุดให้เขายิ้มด้วยนะ
ต้องให้ยิ้มด้วยนะ
คุณน่ะ ยังมาสูบยาอยู่
มาแล้วมาแล้ว เนี่ย
ไหน
นั่นแหละ
อ๋อเนี่ย
เออเนี่ยสวยที่สุดเอายิ้มกันยิ้มเนี่ย
นี่สวยที่สุดในร้าน
ในร้านเนี่ยมีคนเนี้ยเขาแย่งกันอยู่นี่ เอาเร็วๆทำ
ไปครับซื้อแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
แล้วครับหาอยู่รถครับ
ถ่ายอยู่รถไป
ใช้รถเขาใช้หรอ
เลี้ยวซ้ายครับ
เดี๋ยวสายอ๋อเดี๋ยวสายเจอแล้วครับ เดี๋ยวท้ายรอเลยเดี๋ยวของมา เอามาแล้วครับ
นี่เดี๋ยวเพิ่นมาส่งแล้ว
เอาเขาบอกให้เอาไก่มาเนี่ย
เอ้า
ไปดูเนี่ยมาแล้ว
ผู้สาวมาส่งของพยาบาลแล้ว
ส่งแล้วจ้า ครับ เงินเยอะไหวไหมหนู
ไหวไหวไหว
ไม่ไหวพี่ช่วยยกตูด
เอาแล้วแล้วคันนี้ออกใหม่เหรอ
ออกใหม่จ้ะ ก็ได้เงินไอ้ห้าช่องมา ห้าแสนกว่าบาท
โอ้ได้ไงค่าเช่าหมดด้วย
ได้
จ้ะ
เงินจาก YouTube
<laughs> ก็เงิน เดือนนี้เงินได้กี่เหรียญนะพ่อ ได้ห้าแสนกว่า
โอ้โห
ห้าแสนกว่า
แบ่งกันนะนะสองคน
ห้าแสนกีบเหรอ
<laughs> แบ่งกันแล้วเนี่ยตลาดครับเบิ้งตลาดครับรอบๆตลาดพุ่นน่ะมองจอรถ พี่น้องเบิ้ง
ตลาดเจดีครับ
อ่าตามแยกแต่ว่าตึกใหม่กำลังขึ้น
เอาเปิดมาให้หน่อย
เปิดรถให้ลูก
อ้าว ไก่มาส่งแล้วครับ
ใช่ครับ
มาส่งแล้วคนเดียว
เออเจ๊ยังไม่หาย
ไก่มาส่งผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ครับครบแล้วสามล้าน
เด็กครบเลยมั้งปะเนี่ย
เจ๊ยังไม่หายแค่อยู่บ้านปวดขา
ครบแล้วครับ เออ ครับเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยกลับบ้านเขาได้
กลับบ้านครับต้มไก่ต่อครับ ล้างไก่เสียหม้อไป
เอาแล้วครับไปตลาดมาแล้ว
มาเลย ไก่ลงเลย
เอาไก่ลงมาเลย
อืม เอาลงมาน้ำเดือดพอดีเลยครับ เนี่ย
เดือดบ่ล่ะ
เดือดแล้วเนาะ เห็นป่ะพอดีเขาก็มาเลี้ยงให้ถ้าเขาอยู่เขาเลี้ยงให้วันมันจะไม่เลย
บ่
เขาเลี้ยงเขาเดียวมันก็ได้เขาพูดจุดแค่นี้บ่แล้วเลย เนี่ย
ไปตลาดมาเรียบร้อย
มาแล้ว ไก่ด้วยพี่น้องเนี่ย ล้างไก่ใส่หม้อเลย นี่ผัก
พักหันผู้สาวงามๆ
เอาเรื่องมาพักบุ้งเหลือตัวน่ะ
ฮะ
ฮะ พ่อจะบอกพักบุ้งไหม เรื่องเลย เมื่อหมอพักอ่ะ
พักก็งาม งามสุอย่าง
นี่ เซ็นครับเซ็น
ภารกิจพาพยาบาลไปตลาดมาเนี่ย
ครับ
คันผมมาไปสำเพ็งมาผมผมมามาเด้อ
<laughs> เปิดไฟครับโอ้ลืมปิดเลย
ไทยเบิดมือเบิดเว้นก็สิว่าเนาะ
ครับ
ทั้งเว้นกับไทยทั้งคืนกับไทย
ไอ้สุยาม
ไทยแต่ใบหอดแจ่งนู่นนี่
บ่หลับบ่นอน ไอ้อะ อ๋อลืมปิดไฟมัน แบบ
ไฟเบิด
เปิดไฟมัน
เฮ็ดหยังครับบัดนี้ลาบล่างไก่
ร่างกายครับ โอเคใช่ครับ อ๋อ มาส่งตะวอครับ
บ่
รถมาส่งตะวอ
โอ้ พ่อค้ามาคงส่งอ่ะ
ครับ ตะวอเพิ่นมาส่งเองเพิ่นเฮ็ดเอง
เพิ่นปลูกเองบ่
ครับ
โอ้
ไม่เจอลุงหลายวันเลย ออกเช้าเหรอ
ครับ
โทษนะครับพี่
มาข้างล่างก็ได้ลูกอ๋อไว้ที่เดิม ม่องเก่าอ่ะอ่ะเขาบอกหาโลครับ เพราะว่ามีรถมีรถมาส่ง
ปลูกเองขายเอง
ผู้เองขายเอง
ผ่าปิดจมูก
นี่ครับมาหอดเข้าบ้านครับ เปิดประตู
เข้าบ้าน
แล้วไม่มีใครลูกอยู่ครับมิดที่ลี
เขาเรียกอ๋อ
เปิดไฟไหมครับ ไฟขับบ้านแจ้งยังฟังอ่ะ ร่างกายลงนี่เลย นั่นเหมือนเดือนครับร่างเขาติดแก่ด้วย แล้วก็ร่างกายลง น่าจะไม่นอนหมด
เมื่อแล้ว
ครับผม เดี๋ยวเจอกันตลาด
ผมจะเมื่อเดี๋ยวบัดนี้
ครับ
พาพยาบาลไปตลาดเรียบร้อยแล้ว
ภารกิจเสร็จสิ้น
ภารกิจ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับ